แช่แดตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลุงพัดอะไรพัด
พัทยา
เดี๋ยววันนี้จะพาลุงไปเที่ยวอีกแล้วเอาจริงๆแกก็ไม่รู้นะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนแค่บอกว่าเก็บเสื้อผ้าไป2 วันนอน1 คืนอุ้ยนี่แช่แด ไม่ค่อยอยากไปเที่ยวเลยนี่ลุง
อุ้ยลุง
น่ารักอ่ะ กลา น่ารักมากเลยดิเตรียมเสบียงไว้ให้หลานวันนั้นที่แกไปเชียงใหม่กับเราอ่ะแกก็บ่นว่าเนี่ยไม่เอาหมูฝอยมาด้วยเนี่ยจะได้ไปแจกเขาอ่ะได้แจกแล้วลุงรู้ไหมเนี่ยว่าเราไปเที่ยวไหนกันอ่ะ
ไปไหนก็ไป
ปิดไฟถอดปลั๊กเปิ๊กอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะไป เที่ยวไปเที่ยวอ่ะจ้ะเข้าเลยจ้ะ ลุงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าหนูจะพาไปไหน
ไปฮะตรงไหนก็ไปได้
ไปโกโก
โอ้
้
โกโก้
เอ๊ะ แช่แดตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลุง
อยู่ที่ไหนได้นี่
พัดอะไร
พัทยา
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะคะ นี่สรุปวันนี้เราพามาเที่ยวพัทยาถึงพัทยาแล้ว
ถึงแล้ว
กลับ
ไปเที่ยว
ไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะพาลุงไปประสบภัยอะไรบ้างไป
ไป ไป ไป
ตื่นเต้นไหมลุง
ก็ตื่นเต้นลูก
พามาประสบภัยแล้วเอาแล้ว
โคตรชิลอ่ะ
ผมปิวเลยอะลุงอะเพิ่งเคยเห็นผมลุงปิว อ่ะลุงไปก่อนลุงไปก่อน
ไปเปล่า
อ๋อไม่ผิดลำใช่ไหม
จะผิดลำก็ลงน้ำเลย
หัว
เดี๋ยวนะ
ลุงขอด้วยจ้าหมูฝอยอยู่ไหนนะจ๊ะว้าวเป็นไงลุงเรือสวยไหมจ๊ะ
เราไปซื้อข้าวเหนียวจบ เรือสวย
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะคะนั่งเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยข้ามมาที่เกาะเลยนะคะ
มาถึงแถวนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
แต่ชอบตื่นเต้น นี่ค่ะ เย้ จริงๆนะต่อให้แบบมีอะไรอร่อยกว่านี้แต่อันนี้มันก็คือเป็น basic อะ
อาหารกลางวันมีอะไรบ้างครับกุ้งหอยปูปลาอันนี้ออเดอร์ก่อนออเดอร์ก่อน
วันนี้
ตรงนี้ไปเราจะไปหาดเราเล่นน้ำกันลุงลองตกปลาไหมลองตกปลาไหม
เดี๋ยว จะได้ล้างตาบ้างไม่เบื่อชีวิตแล้วเกิดมาไม่เสียดาย
เฮ้ย
ไปเชียงใหม่ก็ครั้งแรก
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนครับคุณนี้ครับเกาะอะไรครับ
นี่อยู่เกาะสาก
สวยมากน้ำใสมาก
เมื่อกี้ลุงบอกว่าน้ำทะเลมันคือน้ำเกลือมันล้างตาได้เอามาจากไหนเดี๋ยวลุงตั้งแต่น้ำมันก๊าซบนหัวเข่าแล้ว
หาดมันจะ เดี๋ยวเราจะพาลุงเล่นน้ำกันนะครับโดยมีคนนี้
เป็นครูฝึกนาวิกฮะตอนนี้เป็นนาปัง
เอาผ้าขนหนูให้ลุงหน่อยลุงใส่เสื้อนี่ลงน้ำก็ได้ ฝากหนุ่มน้อยไปด้วยไหนไหนโชว์เบ่งเบ่งเบ่งกล้ามหน่อย
ไปแล้วไปแล้วเป็นไงลุง
โอ้เย็นน้ำเย็น
เย็นเลยลุงอย่าไปเลย
ลุง
ลืมตาในน้ำไง
ลงไปก่อนเลย เลยหนึ่งสองสามปุ๊บนี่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 
วันนี้ชื่นใจมาก
เล่นทะเลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ๆเนี่ยครั้งล่าสุด
ก็ถูกต้อง
ไอ้ถ้าย้อนกลับไปอ่ะทะเลเนี่ย
30 กว่าปีแล้ว
จำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหม
ไม่ได้
กับตอนนี้สนุกกว่าไหม ไปเร็ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป เป็นไงคุณลุง
แถวเลย
เหนื่อยไหม
ออกไม่เหนื่อยออกกำลังกาย
เฮ้ยเมื่อกี้บูเหนื่อย
ออกกำลังกาย ดีๆบอกไม่กินได้ไหม
จับแนวนี้ได้เอาเชือกได้เนี่ย
เย้บ๊ายบาย
ที่เมนูซีฟู้ดวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอหนุ่มๆขึ้นเรือมาเนี่ยก็จะได้กินปูย่างแล้วก็นี่ค่ะกุ้งย่าง ล้างหัวออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่คุณลุงวันนี้เรามีกุ้งมีหอยมีปูมีปลาหมึกเป็นๆเลยทำซาซิมิเลย
ทำไมลุงลืมตาในน้ำอ่ะ
ล้างตาไง
ทำไมตาลุงแดงอ่ะ
ก็แดงเลยลืมในน้ำ
ลุงช่วยด้วยลุงช่วยด้วย
ปล่อยให้มันดูดให้
อุ้ย
ลุงด้วย
โอ้
FC ลุง FC ลุงโอ้โหอยู่ทะเลเจอ FC
อุ้ยน่ารัก
นี่ขนาดนี้มาทะเลแล้วเนี่ย
อยู่ที่นี่อยู่แล้วไหมคะ อ๋ออยู่ที่นี่
ติดตามลุงนะ
รู้จักลุงนะ
ขอบคุณครับ โอ้
คนดังนะเนี่ย
เออ
นั่นน่ะสิ วันนี้เราพาลุงมากินอาหารซีฟู้ดในทะเลอยู่บนเรือ
เฮ้ยเฮ้ย
ลุง ลุง
อีนะฮีอีนะฮี
ลุง
มาดันดองทีหนึ่งทีสองน้องมาได้
อ้าว
ไม่ยิ้มไม่หัวเราะ
ลุงหิวข้าวอ่ะลุงกินเลยค่ะลมดีมาก
นมดีมาก อร่อย
มันก็เก่งนะมีกองอันนี้แม่งแบบสนุกเลย
เฮ้ย โอ้แต่อากาศดีอะวันนี้
ไม่มีแดดเลย
นะ อุ้ยลุงกินข้าวเยอะเนี่ยสนุกไหมลุง
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเรือนะคะ กลับไปขึ้นฝั่งเพราะเราไม่ได้พักที่นี่เราพักข้างบนนู้นที่พักตรงนู้นเพราะว่าเดี๋ยวตรงนู้นน่ะจะพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยอีกเยอะเลย
อ๋อกินไม่ไหวแล้วมั้ง
ไหว ลุงบอกหนูว่าต้องไหว เราก็ต้องกินให้ไหว
ไม่ไหวกินไม่ไหว
เบือนหน้าหนีแล้วอะไม่อยากคุยด้วยแล้วเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นจากทะเลมาไม่ได้อาบน้ำตัวเหนียวกัน
คนละฟาก
แบ่งกันนอนลุงคุยกับหนูก่อนลุงคุยกับหนูก่อนหันไปคุยกับหมาละ ขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวจะไปที่พัก หนูไม่คิดว่าลุงจะแบบมีความสุขแบบยิ้มอ้าปากกว้างขนาดนี้เลย จังหวะที่ลุงอ่ะดำลงไปข้างล่างแล้วทุกคนก็คิดว่าลุงอ่ะจมน้ำทุกคนแบบว่าเงยขึ้นมาบอกชื่นใจน้ำใสโถเอ้ยอ่ะรถมาแล้ว
ขึ้นก่อนเลยครับ